เรื่องนี้เป็นในมุมมองของเพื่อนบ้านทางฝั่งเวียดนามครับ เขาบอกว่าเขาเคยโต้คนไทยด้วยนะเรื่องที่มองว่าถนนในเวียดนามนะพัฒนามากยิ่งขึ้นจนทำให้ทั่วประเทศนะดีกว่าไทยแล้วด้วยความที่ยกเหตุผลมาว่าทางด่วนเหนือใต้ในประเทศของเขานะครับสามารถเดินทางด้วยทางด่วนแหละพูดง่ายๆเลย แต่ทีนี้หลังจากไปที่ประเทศไทยมานะครับเขาก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้ความเห็นเป็นในอีกมุมมองหนึ่งครับ โดยก็เท้าความก่อนเลยแล้วกันนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านั้นนะเขามั่นใจว่าในเวียดนามมีทางด่วนเหนือใต้นี่แหละที่เรียกว่าเชื่อมต่อหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศ และถือว่าเขามองว่าประเทศเขานะพัฒนารวดเร็วมากๆเลยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คือมันไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อน แล้วมันก็มีขึ้นมา คือสามารถเดินทางได้อย่างสะดวก ในขณะที่ประเทศไทยนะครับณตอนนั้นเขามองว่าไทยน่ะยังไม่ได้มีทางด่วนที่เชื่อมโยงไปทั่วประเทศในลักษณะนี้ อาจจะมีทางด่วนในบางช่วงเท่านั้น แต่พอเห็นว่าเวียดนามนะครับมีทางด่วนเหนือใต้ ก็เลยรู้สึกว่าในเรื่องของระยะทางนะครับเวียดนามนี้ไม่ได้แพ้แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดหรือเสื้อยืดแขนยาวสำหรับใส่ในช่วงฤดูหนาวนะครับท่านผู้ชมสามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับคือความเห็นของเขานะครับก็เล่าต่อไปนะครับว่าพอมาที่ประเทศไทยที่นี่พอมาเห็นที่ประเทศไทยจริงๆในช่วงแรกผมก็สังเกตและก็เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ไม่มีผิดเลยที่ถูกพูดกันก่อนหน้านั้น ว่าทางด่วนของประเทศไทยมักจะเชื่อมโยงระหว่างกรุงเทพกับบางจังหวัดใกล้เคียง อย่างเช่นการเดินทางไปเส้นทางที่ไปเมืองชื่อดังอย่างพัทยา ก็จะมีเส้นทางที่เชื่อมโยงไปในลักษณะนั้น แต่พอไปในพื้นที่อื่นๆ ในประเทศไทยไม่ได้มีการพัฒนาทางด่วนที่เชื่อมต่อระหว่างภูมิภาคต่างๆ มากนัก มันเป็นจริงในส่วนนี้ที่ค่อนข้างจำกัด แต่พอไปเห็นของจริงผมรู้สึกทึ่งซะมากกว่า ทางด่วนที่มีอยู่ส่วนใหญ่ของประเทศไทย มันต่างจากในเวียดนามมากเลย คือต่อให้บอกว่าไม่ได้มีทางด่วนเหนือใต้ เชื่อมภูมิภาคระยะไกลๆแบบนั้น แต่สิ่งที่แตกต่างจากเวียดนามออกไป ผมรู้สึกว่าถนนของไทยเนี่ยใหญ่เป็นถนนที่ขนาดใหญ่และสร้างด้วยมาตรฐานที่สูงกว่าเวียดนาม ทางด่วนของเรานี่ดูเล็กกระจ้อยร่อยไปเลย นั่นดูเป็นทางด่วนธรรมดาที่วิ่งบนพื้นดินตามปกติทั่วๆไป กลายเป็นว่าทางด่วนของเวียดนามที่เราคิดเอาไว้ในตอนแรกเนี่ย มาเห็นที่เมืองไทยก็พบว่านี่มันเป็นถนนปกติที่เมืองไทยชัดๆ เพียงแต่แค่ไม่ได้กั้นช่องจราจรออกจากโลกภายนอกเท่านั้นเอง ส่วนสิ่งที่เรียกว่าทางด่วนในประเทศไทยที่ผมไปถกเถียงกับคนไทยณช่วงเวลาก่อนหน้านั้น กลายเป็นว่าทางด่วนที่คนไทยหมายถึงนั้นดูใหญ่โตกว่ามากเลย โอเค เราไม่พูดถึงเรื่องของทางด่วนอีกแล้ว ไปไปมาเรากลับมีความรู้สึกว่าทางด่วนของเราเล็กกว่าแม้กระทั่งทางหลวงแผ่นดินก็หมายถึงทางหลวงภูมิภาคต่างๆนะครับที่เชื่อมโยงออกไป เขาให้ความเห็นนะครับว่าสิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือถนนที่ผมก็มาทึ่งในภายหลังว่านี่คือถนนที่ใช้งานได้ฟรีในไทยด้วย มันไม่ใช่ถนนที่เป็นทางด่วน แต่ถ้าว่าถนนนั้นถูกสร้างให้มีช่องจราจรที่เยอะมีหลายเลน และพูดถึงความกว้าง ไปไปมารู้สึกว่ามีความกว้างมากกว่าทางด่วนของเวียดนามด้วย หรือสิ่งนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าถนนกว้างกว่าหลาย ๆ ประเทศในภูมิภาคอาเซียนด้วย คือไม่ใช่แค่เวียดนามแล้วผมรู้สึกว่าถนนธรรมดาทั่วๆไปในไทยรู้สึกว่ากว้างขวางมาก ๆ เลย ทีนี้ทางฝั่งของความเห็นชาวเวียดนามคนอื่นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า สิ่งที่แตกต่างของถนนในประเทศไทย สิ่งที่เรามั่นใจและก็เรียกว่าเป็นทางด่วน ส่วนใหญ่อย่าลืมว่าในเวียดนามนั้นมีการเก็บค่าผ่านทาง เส้นทางสำคัญที่เชื่อมเมืองใหญ่อย่างเช่นทางด่วนสายฮานอยไฮฟงฮานอยลังซน แต่ในประเทศไทยเมื่อเชื่อมไปยังเมืองในภูมิภาค ถ้าเคยเดินทางด้วยการเดินทางทางบก แล้วก็ขับรถไปยังพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย บอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีการเก็บค่าผ่านทาง ยกเว้นแต่ในโซนที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพมากยิ่งขึ้น ในโซนนั้นที่มีการเก็บค่าผ่านทางจะเห็นได้ว่าถนนนั้นก็เป็นทางยกระดับใหญ่โต และมันดูดีมากๆเลยนะ คือเป็นทางที่แยกออกไปต่างหากไม่ใช่แค่เป็นทางที่วิ่งอยู่บนพื้นอย่างเดียว หลายๆเส้นทางเป็นทางยกระดับ นั่นทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็สมกับราคากับการเก็บค่าผ่านทางที่มีอยู่ในประเทศไทยนะ แต่พอระบบการเก็บค่าผ่านทางของเวียดนามพอมองกลับไปอีกครั้ง เหมือนกับว่าของเรานั้นยังเป็นในรูปแบบถนนแบบดั้งเดิมอยู่เลย มันเป็นทางด่วนแบบที่มีตั้งแต่ยุคสมัยแรกๆ แล้วก็เกิดขึ้นในเวียดนาม แต่ของไทยนะมันหวือหวามากกว่านั้นเยอะเลย สลับเส้นทางของถนนที่มีการเก็บค่าผ่านทาง ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับบอกว่า เรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือการพัฒนาถนนในประเทศไทย คุณสังเกตได้เลยว่าถนนแม้กระทั่งถนนที่ไม่มีการเก็บค่าผ่านทาง ประเทศไทยนะเน้นสร้างทางหลวงให้ดูมีขนาดใหญ่เข้าไว้ มีหลายเลนเข้าไว้ คือช่องจราจรเยอะมาก แม้แต่เส้นทางที่ใช้งานได้ฟรี คนทั่วไปก็เดินทางกันได้ฟรี และนั่นคือจุดที่ผมมองว่าสะดวกได้มากกว่าเวียดนามอีกนะ ในเวียดนามมีการพัฒนาทางด่วน เก็บค่าผ่านทาง แต่นั่นต้องนำรายได้กลับมาเพื่อพัฒนาให้มันยังดีอยู่เสมอ แต่ว่ากันตามตรงจากความเห็นของผมขนาดทางด่วนของเราเน่ะ ถนนหลายๆเส้นที่เป็นทางด่วนของเวียดนามยังแคบกว่าไทยมาก หลายๆคนยังไม่เห็นสิ่งนี้กับตา พวกเขาก็เลยคิดว่าเวียดนามมีทางด่วนไปทั่วประเทศแล้ว ในขณะที่ไทยยังไม่มีมองแค่นั้นมันไม่ใช่ คือบางทีถ้ามองมุมกลับกันนะผมกลับคิดว่าเวียดนามอาจจะต้องการที่จะต้องเก็บรายได้เพื่อมาบำรุงรักษาเพราะว่าหลายๆเส้นทางเก็บค่าผ่านทาง นั่นก็ทำให้ถนนเอามาบำรุงรักษาได้อยู่เสมอ แต่คุณไปดูที่ประเทศไทยสิ ถนนเชื่อมโยงภูมิภาคหลายๆเส้นทาง นอกจากจะใหญ่โตมากกว่าแล้วช่องจราจรที่เยอะกว่า ไม่เก็บค่าผ่านทางด้วย ผมก็สงสัยนะว่าเอาเงินมาบำรุงรักษาได้อย่างไร ถนนก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีอยู่เลย และนี่คือสิ่งที่ผมเองก็ไปเห็นกับตามาแล้วด้วยเช่นกัน ขณะที่ชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็บอกว่าการมีเส้นทางทางด่วนที่เชื่อมโยงระหว่างภูมิภาค แค่นั้นไม่ได้หมายความว่าเวียดนามจะเจริญแซงหน้าไทยแต่อย่างใดนะเข้าใจผิดแล้ว โดยทีนี้เจ้าของความเห็นนี้นะครับบอกว่าการที่เวียดนามมีทางด่วนมากขึ้นกว่าแต่ก่อน แล้วก็ใช้งานกันอย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบันจากที่แต่ก่อนไม่มี ผมคิดว่ามันยังไม่ได้ใกล้กับคำว่าเวียดนามจะเจริญแซงหน้าไทยเลยนะ เพราะมันมันต้องดูทุกๆด้านด้วยไม่ใช่ดูแค่ด้านของทางด่วนอย่างเดียว แน่นอนว่าโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการคมนาคมนั่นเป็นส่วนที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในเวียดนาม แต่นั่นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศของเราเท่านั้น ปัจจัยที่ผมคิดว่ายังเป็นรองไทยอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของการศึกษาที่ทั่วถึงทั่วประเทศ ในจะบริการทางด้านสุขภาพที่เรื่องนี้ไทยได้รับการยอมรับที่ดีกว่า เราต้องพูดถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยถ้าจะพูดถึงความเจริญและการเปลี่ยนแปลง หลายๆคนโฟกัสแต่ถนนอย่างเดียว ซึ่งมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย มันแค่เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นเท่านั้น นั่นทำให้คนในเวียดนามเดินทางได้รวดเร็วขึ้น จากที่แต่ก่อนช้าเป็นเต่า อันนี้ก็หมายถึงแซวบ้านตัวเองนะครับว่าขับรถกันช้ามากเลย คือเดินทางระหว่างเมืองเขาก็บอกนะครับว่าแต่ก่อนเวียดนามเดินทางช้ากันกว่านี้มากๆเลย เผื่อเวลากันเยอะเลยแค่เดินทางข้ามภูมิภาค แต่ประเทศไทยนั้นเดินทางหนึ่งวันข้ามภูมิภาคเป็นปกติธรรมดาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับบอกว่าประเด็นก็คือหลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่กับเรื่องของการเดินทางภายในประเทศและไปมองว่าถนนของเวียดนามดีกว่าไทย ซึ่งแน่นอนว่าการที่เวียดนามมีทางด่วนเพิ่มขึ้นถือว่าเป็นการพัฒนาที่สำคัญ แต่สำหรับผมแล้วพอไปเห็นที่เมืองไทย ก็เลยรู้สึกว่าของเรามันยังไม่เพียงพอยังไม่เข้าใกล้เลยกับการที่จะทำให้เวียดนามแซงหน้าไทยได้ในแง่ของการเจริญเติบโตโดยรวมทั้งหมดนะ เห็นได้ชัดว่าทางด่วนที่ประเทศไทยกำลังเรียกๆกันเนี่ยในกรุงเทพมหานครและพื้นที่รอบๆที่เป็นทางยกระดับที่ผมเห็นมาน่ะนะนั่นเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมากกว่ามากๆเลย ส่วนทางด่วนของเราก็อย่างที่คุณได้พูดเอาไว้ว่ามันคล้ายกับทางหลวงปกติธรรมดาทั่วๆไปในไทยเลยซะด้วยซ้ำแต่เรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาโต้แย้งนะครับ ก็บอกครับว่า คือถ้าพูดถึงถนนที่ใช้งานได้ฟรียังไงก็เป็นรองไทยหลายๆประเทศอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่ประเทศในแถบนี้ แต่แม้กระทั่งในมาเลเซียด้วย อย่างมาเลเซียถนนใช้งานได้ฟรี ช่องจราจรก็น้อยกว่า ถ้าจะเทียบกับไทยโดยตรงนะ กับถนนสายหลักที่ใช้งานได้ฟรี คือถ้าคุณดูที่มาเลเซียด้วย คุณจะพบว่าต่อให้เป็นประเทศพัฒนากว่าไทย ก็ยังเป็นรองไทยในด้านนี้ได้ แต่ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า แต่มาเลเซียเนี่ยก็เน้นพัฒนาไปที่ระบบทางด่วนคล้ายๆกับเวียดนามนี่แหละ ก็คือพัฒนาทางด่วนให้เดินทางไปทั่วภูมิภาคได้ ไปเชื่อมโยงภูมิภาคต่างๆได้นั่นคือสิ่งที่มาเลเซียกำลังทำ แต่ประเทศไทยเหมือนออกไปในเวที่แตกต่าง เหมือนพวกเขากำลังจะทำคล้ายๆในสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ที่แบบว่ามีถนนที่ใช้งานได้ฟรี เดินทางเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคไปเลย คือไม่ต้องมามีการเก็บค่าผ่านทางเป็นระบบทางด่วนเพียงอย่างเดียว แต่แบบที่มาเลเซียทำผมคิดว่าคล้ายๆกับในเวียดนามนะ หรือบางทีเวียดนามอาจจะเอาต้นแบบมาจากมาเลเซียก็ได้ ขณะที่ความเห็นของชาวเวียดนามคนถัดมาครับก็บอกว่าก็เพราะว่าเวียดนามมีการใช้งานทางด่วนนี่แหละก็เลยทำให้รู้สึกว่าถนนในบ้านของเรานะพัฒนามาก แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของไทยที่ต้องพูดถึง หลายๆคนต้องไปถึงไทยจริงๆนะค่อยจะเห็นสิ่งนี้ ก็คือทางเลือกของถนนที่ใช้งานได้ฟรี ในประเทศไทยมีทางเลือกของถนนที่ใช้งานได้ฟรีที่อยู่ในระดับที่อาจจะเป็นรองมอเตอร์เวย์เพียงเล็กน้อย คือมาตรฐานนั้นเรียกว่าเป็นรองเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ทีนี้คุณหันกลับมาดูทางเลือกของถนนที่ใช้งานฟรี ที่เวียดนามดู คือมันไม่ได้ถึงขั้นเป็นรองเลย แต่ว่ามันมันอาจจะด้อยกว่าในระดับหนึ่งเลยทีเดียว โดยเขาบอกนะครับว่า ในเวียดนามถนนที่ใช้งานได้ฟรี อย่าไปคาดหวังว่าช่องจราจรจะเยอะหรือถนนกว้างใหญ่ คือบางทีก็ตัดผ่านเมืองเดินทางล่าช้าไปกันใหญ่เลยทีเดียว แต่ในประเทศไทยจะสังเกตว่าแม้ว่าจะมีมอเตอร์เวย์ที่เก็บค่าผ่านทางขณะเดียวกัน แต่ประเทศไทยถึงขั้นที่ว่าเป็นถนนที่เป็นคู่ขนานกันไปด้วยเลย คือไม่ใช่ถนนที่แยกกันออกไปต่างหากแต่เป็นคู่ขนานไปด้วยด้วยกันนั่นแหละ คือคุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะไปในเส้นทางที่เสียเงินหรือไม่เก็บค่าผ่านทางอ่ะคุณก็อาจจะวิ่งได้เร็วกว่า มาตรฐานถนนที่สูงกว่า แต่ขณะเดียวกันก็มีมาตรฐานของถนนที่เป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างจะรับได้เลยสำหรับผมนะถือว่ารับได้นะ และเป็นถนนที่ประเทศไทยไม่เก็บค่าผ่านทาง มีให้เลือกหลายสายอีกต่างหาก ผมยืนยันว่าถนนที่เป็นมาตรฐานระดับนั้นน่ะใช้งานได้ฟรี มีมาตรฐานสูงอยู่ ซึ่งเป็นทางเลือกให้กับผู้เดินทางที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายได้ ในขณะที่ในเวียดนามถ้าต้องการมาตรฐานถนนที่ดีไปเลย เราอาจจะต้องไปเส้นทางที่มีการเก็บค่าผ่านทางบ่อยครั้งมากกว่า นี่คือตัวอย่างและความแตกต่างของการเดินทางระหว่างเมืองที่ประเทศไทยมีทางเลือกของมาตรฐานถนนที่ใกล้เคียงกันให้ แต่เรื่องนี้นะครับมีคนโต้แย้งอยู่เหมือนกันนะครับบอกว่าแต่ด้วยความที่ประเทศไทยไม่ได้มีระบบทางด่วนไปทั่วประเทศแบบเวียดนามไม่ได้กระจายออกไปในทุกๆภูมิภาคหมายถึงทางด่วนนะฮะ เขาก็บอกนะครับว่าคุณจะบอกว่าทางเลือกถนนฟรีมีเยอะกว่าได้อย่างไรกัน คือในประเทศไทยไม่มีเลือกให้คุณเสียเงินซะด้วยซ้ำถ้าคุณต้องการเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังทางตอนใต้ของประเทศไทย บ่อยครั้งเราได้วิ่งบนถนนฟรีเลยไม่ได้มีทางเลือกเลย เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามีทางเลือกอย่างนั้นเหรอผมกลับคิดว่ามันไม่มีเลยต่างหาก แต่เวียดนามน่ะมีนะฮานอยจะไปเมืองต่างๆนี่เรียกได้ว่าเลือกได้เลยจะไปแบบไหน ซึ่งเจ้าของความคิดเห็นคนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาบอกว่า เรื่องนี้นะคุณก็ต้องดูด้วยนะว่ามาตรฐานถนนธรรมดาของไทยกับเวียดนามน่ะมันจำเป็นต้องเลือกด้วยเหรอของเวียดนามน่ะจำเป็นต้องเลือกอยู่แล้วถ้าคุณต้องการขับบนถนนดีๆ แต่ในไทยถนนที่เป็นปกติธรรมดาสามัญที่เป็นถนนระหว่างภูมิภาค ผมเชื่อว่าแค่เก็บรายละเอียดถนนมากกว่านี้ หรือว่ามีงบประมาณมาบำรุงรักษามากกว่านี้ ไม่ได้ต่างอะไรกับทางด่วนที่มีอยู่ในเวียดนามเลย และการวิ่งหรือใช้ความเร็วบนท้องถนนเนี่ยผมเรียกว่าน่าจะมากกว่าทางด่วนในเวียดนามที่เรียกว่าทางด่วนซะอีกนะ และนั่นคือถนนธรรมดาทั่วๆไปในไทยที่สามารถใช้ความเร็วได้ในระดับนั้น ผมคิดว่าคุณอาจจะยังไม่เคยเห็นภาพการขับขี่จริงๆในประเทศไทย ถนนที่ใช้งานได้ฟรีไม่ใช่ว่าจะทำความเร็วได้ช้านะ ในไทยเนี่ยสามารถทำความเร็วได้ไม่ต่างจากทางด่วนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าถนนก็อาจจะไม่ได้เนียบเท่า แต่อยู่ในมาตรฐานที่ทำความเร็วได้ระดับสูง ไม่ได้ต่างจากทางด่วนในเวียดนามอย่างแน่นอน เรื่องนี้เห็นได้ชัดเลยว่าหลายๆคนยังนึกภาพไม่ออกว่าทางด่วนในไทยที่เรียกว่าทางด่วนหรือมอเตอร์เวย์เนี่ยมันเป็นยังไง มันต้องไปดูแล้วก็เห็นของจริง โดยคนนี้นะครับก็พยายามสื่อสารในแง่ที่ว่าคือในมุมของคนเวียดนามนะก็หลายๆคนก็มองว่าทางด่วนในความรู้สึกของเขานี่ก็คือถนนฝั่งละสองเลน คือรวมทั้งหมดเป็นสี่เลนนะครับ ซึ่งถ้ามองดูดีๆโดยปกตินะครับเขาพยายามจะบอกว่านี่นะแม้แต่ถนนสายรองของไทยนะครับเป็นถนนสี่เลนมีอยู่ให้เห็นเยอะแยะโดยทั่วไปเลยทีเดียวนั่นคือถนนสายรองนะไม่ใช่สายหลักสายหลักนี่ไปหกเลนแปดเลนก็มีให้เห็นและใช้งานได้ฟรีแต่ถนนที่เป็นทางด่วนของเวียดนามส่วนใหญ่หลายๆเส้นทางนะครับเป็นสี่เลนอยู่เลยคือช่องจราจรก็น้อยกว่าแล้วเขาก็พยายามสื่อสารนะครับว่าคุณก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เรียกว่าทางด่วนเนี่ยของแต่ละประเทศเนี่ยมันมีจุดที่ต่างกันอยู่นะ ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่า ทีนี้ถ้าไม่อยากปวดหัวในการเปรียบเทียบนะคุณลองมองถนนที่ใช้งานได้ฟรีเปรียบเทียบกันดูก็ได้ แล้วคุณจะรู้ว่าไทยยังต่างกับเวียดนามตรงไหนบ้าง สิ่งที่ผมสังเกตก็คือถนนที่ใช้งานฟรีของประเทศไทยมักจะได้รับการดูแลรักษาบำรุงรักษาอยู่สม่ำเสมอเลย สังเกตว่าถนนใช้งานได้ฟรีของเวียดนามในหลายๆเส้นทางบอกตามตรงนะยิ่งถ้าห่างไกลออกจากเมืองออกไปพื้นผิวของถนนนี่ไม่ได้อยู่ในสภาพดีมากนักคือมีการซ่อมแซมแล้วก็จะต้องปรับปรุงส่วนที่ชำรุดอยู่บ้างนั่นก็เลยทำให้การเดินทางล่าช้าไปกันใหญ่เลยทีเดียวถนนระหว่างเมืองไม่สามารถทำความเร็วได้เพราะว่า มันชำรุดและก็ต้องรอการซ่อมแซมแต่ในประเทศไทยจะเห็นได้ว่าถนนที่ใช้งานฟรีเนี่ยจะอยู่ในระดับที่พื้นผิวถนนจะมีการปรับปรุงอยู่ตลอดแน่นอนว่าอาจจะมีรอยปรับปรุงซ่อมแซมอะไรก็ตามแต่แต่นั่นก็เรียกว่าปรับปรุงอยู่นะไม่ใช่ว่ารอให้มีการปรับปรุงแบบที่มันเกิดขึ้นหลายๆเส้นทางที่ใช้งานฟรีในเวียดนามนี่แหละคือความต่างที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่ง ช่องจราจรยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยถนนในเส้นทางระหว่างเมืองที่มีประชากรพอๆกันในไทยเนี่ยเป็นถนนสี่เลนกันหมดแล้วคือเป็นถนนกว้างขวางใหญ่โตมากๆเลย แต่พอเป็นที่เวียดนาม ก็ต้องบอกตามตรงว่าถนนของเรายังเป็นสองเลนอยู่และจำนวนรถนี่ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็ยังเป็นสองเลนอยู่จนถึงทุกวันนี้ อาจจะดีขึ้นมาหน่อยตรงที่เราไปเห็นทางด่วนนั่นแหละที่มันเกิดขึ้นในเวียดนามแต่ถนนแบบดั้งเดิมเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนไปนักเลยนะเมื่อเทียบกับไทย ซึ่งความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าจากการที่ผมเคยไปเรียนที่เมืองไทยมาผมสังเกตว่าถนนในไทยนั้นพวกเขาจะเน้นไปที่การปรับปรุงถนนเส้นเดิมให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว้างขวางมากยิ่งขึ้นช่องจราจรหรือว่าการขับขี่ขนาดของช่องจราจรที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนั่นคือสิ่งที่ผมสังเกตเห็นตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผมอยู่ที่เมืองไทยในช่วงตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาณช่วงเวลานั้นผมจำเป็นจะต้องอยู่ประเทศไทยเพราะว่าต้องเรียนอยู่ที่นั่นอย่างไรก็ตามสิ่งที่สังเกตเห็นเมืองไทยเน้นที่จะปรับปรุงถนนเส้นเดิมมากกว่าโดยเฉพาะถนนสายหลักระหว่างภูมิภาคจะมีการปรับปรุงให้ช่องจราจรใหญ่โตมากยิ่งขึ้นบ้างและก็ขยับขยายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถนนของเวียดนามบางทีถนนเส้นเดิมอาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นอะไรแต่อย่างใดเลยหรือไม่ก็ดีขึ้นเพียงเล็กน้อยแต่จากนั้นก็มีถนนเส้นใหม่โผล่ขึ้นมามันก็เป็นอย่างนั้นไปผมมองว่าเป็นการพัฒนาที่แตกต่างกันนะนะแต่ว่าของไทยน่ะมันเป็นการปรับปรุงจากของเดิมที่มีช่องจราจรที่น้อยแล้วก็พัฒนาให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นผมก็ชอบแบบนั้นอยู่เหมือนกันถ้าเป็นถนนใช้งานได้ฟรีไม่เสียเงินแบบนั้นดีกว่ามากและคนไทยก็ใช้ความเร็วบนท้องถนนเนี่ยไม่ได้ต่างจากทางด่วนที่มีการเก็บค่าผ่านทางและกั้นออกจากโลกภายนอกเลยคือถนนปกติในไทยทำได้แบบนั้นอยู่แล้ว สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวนะครับเดี๋ยวมาเล่ากันต่อในคลิปถัดไปแล้วกันสำหรับวันนี้ก็มีความเห็นอย่างไรท่านผู้ชมอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับและถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้นะครับนั่งเล่าสู่กันฟังก็มาติดตามกันได้นะครับสวัสดีครับ